โอเค ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks Blitz กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวรถถังที่มีชื่อว่า FV ซึ่งสายเนี้ย ถ้าที่ดูนะครับ มัน สายเล็กโตจะไปหนึ่งแปดสามเลยนะครับ ส่วนสายเมอร์ทินด้าก็จะไป สี่ศูนย์ห้า กับสายอื่นได้นะครับ เราจะเริ่มกันที่เมอร์ทินด้านะครับ เมอร์ทินด้าก็เป็นรถถังที่ tier สี่ถ้าไม่มีคันไหนที่เจาะเกราะได้สูงครับเมอร์ทินด้านี่จะเป็นรถถัง god นะครับ เป็นรถถังที่พระเจ้าช่วยด้วย <laughs> ก็เลือดอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ แต่ก็คือเกราะมันค่อนข้างที่จะโกงมากๆนะครับ ไม่มีใครยิงเข้าเนาะ ซึ่งคันนี้ก็จะไปต่อได้ สอง คันคือ Churchill วัน กับ Cruise Crusader นะครับ สอง คัน โอเค เรามาต่อที่ Crusader นะครับ Crusader ก็เป็นรถถังเบา นะ tier ห้า ของสหราชอาณาจักรอันนี้ก็น่าจะเป็นปืน ห้าสิบเจ็ด นะครับ น่าจะ ห้าสิบเจ็ด นะ ถ้าถ้าไม่แน่อะไรก็น่าจะเป็น ห้าสิบเจ็ด มม นะครับสำหรับ ตอนหนึ่งนัดนะ ไม่ ห้าสิบเจ็ด ก็ สามสิบเจ็ด ไม่แน่ใจนะครับ ถัดมาที่ Sherman Firefly นะครับหรือเขาเรียกว่าแมลงวันไฟนั่นเองนะครับ คันนี้ก็ถึงคันมันก็จะคล้ายๆ เอ็ม สี่ Sherman นะครับ แต่ก็จะดูแบบ เหมือนดูมันจะบางๆ แล้วก็บวมๆหน่อยนิดหน่อยนะครับ ก็ติดปืน เก้าสิบ มม นะครับ ปืน สิบเจ็ด ปอนด์ แล้วก็คัน Sherman Firefly สามารถไป ได้ สอง สายคือ Challenger นะครับ กับ Comet นะ ซึ่งเราจะไป Challenger กันนะ ตัวนี้ก็ติดปืน เก้าสิบ มม เหมือนเดิมนะครับ ติด เก้าสิบ มม แต่ยิงแรง ยิงแรงมากๆนะครับ แล้วก็ตัวถังบางอย่างกับกระดาษนะครับ สามารถยิง เอช อี เข้าได้นะครับ ป้อมข้างหน้าก็ยิงเข้าได้เนาะ ซึ่งก็จะต้องผ่านป้อมแล้วก็ผ่านปืนนะครับ ซึ่งก็ใช้เยอะอยู่นะ ถัดมาที่ Charioteer คันนี้ก็เป็น tier แปดนะครับ ก็ถือว่าจะเริ่มโกงขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ก็จะเริ่มโกงขึ้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ ก็คันนี้ไม่มีป้อมให้อัพนะครับ มีปืนให้อัพปืนเดียวเลย ซึ่งเป็นปืน tier สิบนะครับ เป็นปืน หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนะ ซึ่งปืนนี้ก็เน้นที่การเจาะเกราะด้วย เอ พี เอ พี ซี อาร์ กับ เอช อี เป็นหลักนะครับ ซึ่งลูกทองก็จะเป็น เอช อี ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะแรงมาก นะครับ เอช อี ร้ายแรง สามารถระเบิดศัตรูได้เนี่ย damage นี่ สี่ร้อย up นะครับ ซึ่งมันก็เป็นปืน หนึ่งร้อยห้า ที่เหมือนปืน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ reload ไวด้วยนะครับ ตัดมาที่ Conway ก็ Conway ผมคิดว่าคันนี้น่าจะเป็นจุดตกต่ำที่สุดสำหรับสายนี้นะครับ เนื่องจากว่า Conway เป็นรถถังที่ บาง เป็น tier เก้าที่บาง เลือดไม่ได้เยอะ แล้วก็ damage ไม่ได้ดี นะครับ แล้วก็เป้าบาน คือคันนี้เป็นจุดตกต่ำที่สุดสำหรับสายนี้เลยทีเดียวนะครับ ตอนที่ผมดูนะ Conway เป็นจุดตกต่ำแล้วก็เล่นยากมาก ผมก็เลยคันนี้นะ ผมข้ามไป สี่ศูนย์ศูนย์ห้า เลยนะครับ คันนี้เป็นคันที่ต้องใช้ ฟรี เอ็กซ์ พี ประมาณแสนกว่าๆในการข้ามไปเลย เพราะว่ามันมันเหนื่อยมากจริงๆนะครับ ก็คือปืนที่ยังไม่ top เป็นปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ ตัดภาพมาที่เป็นปืน top ก็เป็นปืน หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยนะครับ เป็นปืนที่ คิดว่าแย่ แย่มากๆนะครับสำหรับคันนี้นะ แล้วก็จะไม่ค่อยเห็นคนเขาเล่นกันด้วยนะครับ มันเป็นคันที่แย่มากๆ ต่อมาที่ FV สี่ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ก็คอนเวย์มันเป็น FV สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ คันนี้เป็น FV สี่ศูนย์ห้า นะ แค่เพิ่มมาแค่รุ่นเดียว คันนี้ก็ถึงกับว่ากลายเป็นรถถัง powerful สำหรับคันนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไปเคยศึกษาประวัติมานะครับ สี่ศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ย เคยจะทำเป็น autoload มาก่อน ซึ่ง World Tank Blitz ได้ตอบสนองสำหรับคันนี้เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่เคยไปอ่านประวัติสำหรับคันนี้มานะ ผมเคยไปศึกษาประวัติของคันนี้มาอยู่นะครับ เนื่องจากว่า เท่ว่ะ เท่ เท่ มันเหลี่ยม มันเท่ดีนะครับ เรามาดูกันที่โมเดลกันเลยดีกว่านะ ถอดลายพรางออก แวบ ก็ อืม มันเหมือนมันจะยังไม่ใช่ เอช ดี texture เลยอะผมยังไม่มั่นใจนะว่าขนาดมัน เอช ดี หรือไม่ เอช ดี นะมัน ตอนนี้เริ่ม <coughs> เริ่มจะตีกันมั่วแล้วในสมองนะ แต่ถือว่าก็โมเดลก็ถือว่าใช้ได้เลย มันก็ไม่ได้แย่นะโมเดลสวยอยู่นะ โอเคใส่ลายพรางคืน ไปลายพรางซากุระนะครับ อืม โอเค เรามาดูที่ยุทธปัจจัยกันนะครับถือว่าคันนี้นี่ยุทธปัจจัยเยอะมาก นะครับ มีทั้งเป็นเร่งความเร็วบรรจุกระสุน ซึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรายิงศัตรูเนี่ย ในแม็กหนึ่งเรามีอยู่สามนัดนะครับ ถ้าเกิดเรากดอันนี้ก่อนที่จะยิงนะครับ ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะจะยิงได้ถี่ขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้เป็นการปรับศูนย์เล็ง ซึ่งก็คือเวลาเราเล็งศัตรูเนี่ย เวลาเรายิงไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเรากดตัวนี้นะครับ เป้ามันจะหุบเร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเร่ง ซึ่งผมมาใช้ตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าต้องการการเคลื่อนที่ให้เร็วที่สุด ถ้าจะเป็นไปได้นะครับ ในการหนีหรือในการบุกในการดันประมาณนี้นะครับ ยุทธภัณฑ์ก็คันนี้จะมีแผ่นซับแรงระเบิดให้นะ ถึงว่าใช้เลยดีกว่านะครับ เผื่อโดนนะ จะได้ไม่ต้องเจ็บเยอะนะครับ ก็ใส่เป็นพลรถ แล้วก็กัน เอช อี แล้วก็เป็นปรับนะครับ เชื้อเพลิงแค่นั้นเองนะ ส่วนกระสุนคันนี้ คันนี้เป็นคันที่เจาะได้ดีมากๆนะครับ ก็ถ้าจะเอาก็เอาไปประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็จุกระสุนได้เยอะด้วยนะ เนี่ยเป็นร้อยนัดเลยนะครับ เกือบร้อยนัดเลยนะ สี่สิบห้า สามสิบ สิบห้า ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าใส่แม็กได้สามนัดนะ โอเค ก็ตอนนี้อุปกรณ์ใส่อยู่สองอย่างเองนะครับ ผมยังไม่ได้อัพไปพวกนี้เพิ่มนะครับ เนื่องจากว่าคันนี้เป็นคันใหม่ที่เพิ่งเพิ่ง ซื้อมาได้ไม่นานนะครับ ก็คราวนี้เราจะใช้อันนี้ละกัน เราจะทำให้ พลรถเราดีขึ้นนะครับ แล้วก็ป้องกันพลรถนะ เพราะฉะนั้นจะปลดเลยละกันนะ ปลดประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นซ่อนดีไหม เอาเป็นเป็นค้นหาแล้วกันนะครับ จะไม่ซ่อนนะครับ ไม่เล่นซ่อนดีกว่า แล้วก็เพิ่มเลือดร้อยหนึ่งนะ โอเค สำหรับคันนี้เป็นคันที่ข้อดีเนี่ย มันก็อยู่ที่ปืนนะครับ ปืน ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ที่ปืนหมดเลยนะครับสำหรับภาษาอังกฤษเนาะ คันนี้เป็นปืนร้อยยี่สิบสอง สามนัด ซึ่งสามารถทำ damage ได้เยอะมากๆ ในแต่ละวินาทีนะครับ damage ของมันจะเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็ข้อเสียมันก็จะเป็นตัวถังแล้วก็ป้อมนะ ป้อมมันบางมากๆ บางแค่หลักสิบ เพราะฉะนั้น เอช อี มันยิงเข้าได้แน่ๆเลยนะครับ ยกเว้นว่าโชคดีติดปืนเป็นกรีสิบห้านะ แล้วก็ตัวถังแค่หลักสิบมันก็ยังบางๆอยู่นะ ไม่ได้หนามากเท่าไหร่ ก็ถ้าเล่นก็ต้องเล่นใน safe safe หน่อยนะครับ ถ้าดูจาก line up ก็ถือว่า line up เราค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะแปลกนะครับ แต่ถ้าเป็น line up ศัตรูนี่ถือว่าเป็น line up แข็งนะ มี Badger ด้วย แต่เรามี อี ร้อย เอส สี่ ก็ ต้องพึ่งพึ่ง skill play เอานะครับ จริงๆมันก็งัดได้ทุกคันแหละ แต่ก็ต้องพึ่ง skill play อยู่นะ นี่ตรงนี้ดูแล้วกันว่า อืม สี่สองศูนย์สอง คันเดียวแฮะ แต่ฝั่งเรามีโปเกโต้กับ หนึ่งสองหนึ่ง ตอนนี้ต้องให้ ไอ เอส ซี อาร์ งัดกันไปนะครับ เป็นดีด้วย โอ้ เจ จี ยิงก่อนได้เปรียบนะครับ ก็ต้องยิงให้โดนแล้วก็ยิงให้เข้าด้วย โอ้ เจ จี ถอย C cap Badger โอ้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  เกินเกินเกิน ยากอยู่นะ เราโดนไปสองนัดแล้วนะครับ เหลือเลือดพันเดียว อี หนึ่งร้อยมาด้วย แบทเจอร์อยู่ด้านล่าง ฟอร์ดต้องถอย ฟอร์สู้แบทเจอร์ไม่ได้นะ แบทเจอร์มัน เกาะมันหนามาก ไม่มีใครสู้กับมันด้านหน้าได้นะ นะ ต้องแบบ ต้องยิงแบบดีๆหน่อยถึงจะยิงเข้านะ แต่นี้เราไม่โผล่เยอะแล้วกัน มันมี อีร้อยอ่ะ เราก็พยายามไม่ให้มันดันเข้ามานะครับ ถ้ามันดันเข้ามามันจะเป็นปัญหานะ อืม มันดันเข้ามาแล้วล่ะ ตอนนี้รับได้แค่นัดเดียวนะครับ ตอนนี้ เอส สี่ เดี้ยงไปละ เจ จี เจ จี ไปอีกหนึ่ง เหลือแบทเจอร์กับ อีร้อย ซึ่งเลือดก็เยอะอยู่นะ โห แบทเจอร์ขึ้นเนินอย่างนี้นี่เล่นยาก ยากจริง งั้นไม่อยู่ตรงนี้แล้ว ต้องไปทางอื่นละ ต้องไปเสี่ยงเอา แบทเจอร์ลงล่าง ไปเลยเพื่อน ต้องรีบมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไอ้สี่จะเดี่ยงเอาได้ อ้าว เราให้หนึ่งสามยิงก่อนดีกว่า แล้วค่อยเข้า เล่นยากอยู่นะ เฮ้ย เขาอ้อมละ ลาดเลยละกัน ขอนะ โหลดแม็กใหม่ สิบเจ็ดวิ อ้อมขวา จะมาขวาไหมเอ่ย กี่ร้อยดีกว่า เปิดลูกทองยิงเลย โอ้อันนี้เปิดปกติยิงแล้วกัน อืม สี่ร้อย เรียบร้อย เก็บไปสองคันครับ damage ก็ถือว่า ตัว damage มันจัดจ้านนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามันต้องมี step เล่นหน่อย ซึ่ง step ผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตอนนี้ heavy เยอะนะครับ ไป line heavy แล้วกัน หรือยังไง หรือ heavy จะไป line medium ถึงมาก็ต้อง ก็ต้องซุ่มนะครับ คันนี้ซุ่มแล้วกัน มันเน้นบวก ซึ่งซึ่งหน้าค่อนข้างน่าจะลำบากอยู่นะ ซุ่มซุ่มมาจากทางนี้ออก มีอะไรก็กดเร่งเครื่องแล้วก็ไปช่วยนะครับ นัดหนึ่ง หมดสภาพ ไม่รู้อะไรเสีย ไม่รู้เมื่อกี้โดน ยิงโดนรางกระสุนมั้ง ซ้ายเงียบ งั้นเราออก เอ้ย ขวาเงียบ ไปละ มีแววว่าจะโดนนะครับ อุ้ย เพิ่งโผล่แล้วเนี่ย มันก็อยู่ตรงนี้แหละ แต่คือชาลีแดนมันอ้อมนะครับ ซึ่งชาลีแดน ถ้าชาลีแดนอ้อมมา อี เจ็ดห้า ต้องเห็นก่อน ถอยดีกว่า ถอยดีกว่า กรีสิบห้าขึ้นไป ตรงนั้นเยอะ เยอะจริง ไป support ดีกว่า เดี๋ยวจะแย่เอา ตอนนี้เราตรึงพื้นที่ไว้ได้นะครับ เจ จี รอดี เพราะว่าถ้าถ้า เจ จี เล่นตรงนี้เล่นได้นะ เล่นชิวๆเลย ที ห้าสี่ ไป เข้ามาโยน ที ดี หนึ่ง light tank หนึ่ง light tank อยู่ตรง อี เจ็ดห้า ยงหลัง เราเข้ามายิงเพลินเพลินเล่นเล่นแล้วกันล่ะ ปรับเข้าไป ไม่รู้เป็นการ เอช อี ไหม แต่ไม่ใช้แล้วกัน แล้วก็โบ๊ะเข้าไป โอ้ย นี่ขนาดใส่การ เอช อี มายังโดนเจ็ดร้อยเลยอ่ะ เกลสิบห้านี่มันแรงนะเนี่ย แรงจริงๆ จะรับดีไหมอ่าไม่ต้องรับละ เข้าเลยแล้วกัน Heavy คันหนึ่งก็อยู่ตรง อี เจ็ดห้า นะ เอช อี ไหวไหม ไหว ห้าร้อย โอ้โห เอช อี จัดจ้าน สองนัดก็เกือบพันแล้ว เขาอยู่ตรงนู้นกันนะ หกสิบ ที พี เกาหัวเลย ทำไมไม่มาช่วยเพื่อนวะ แต่ก็ถือเป็นข้อดีนะ ข้อดีของทีมเรา ชาลีเลนไปทางขวา อี เจ็ดห้า เลือดยังเกือบเต็มอยู่เลย นี่คือสองคันนี้มันปราบ อี เจ็ดห้า ไม่ได้นะ ไม่ได้โฟกัสเลย ชาลีแดน หลบ เรียบร้อย โห สตรองมาก ถ้ายิงฟรีนี่คือ สตรองนะ ตอนนี้เรานัดเดียว ยิงเฉลยนัดเดียวพอ โอเค หมดหน้าที่แล้วนะครับ ตอนนี้ปล่อยให้ทีมเล่นเอา ปล่อยทีมเล่นไป เรียบร้อย สามพันห้าร้อย damage นี่ อี เจ็ดห้า ฝั่งเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ฝั่งเราก็ไม่ทำอะไร แต่ อี เจ็ดห้า ฝั่งเรายื้อได้สองตัว โอเค ตอนนี้เราอยู่ในด่านหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะยากสำหรับ ที ดี เนาะ เป็นด่านที่ยากพอตัวเลย ที ดี เราเยอะด้วย แล้วก็มีเดียมเรามีแค่คันเดียวคือ หนึ่งสองศูนย์ นะ ซึ่ง หนึ่งสองศูนย์ มัน ก็จะไม่ค่อย work เท่าไหร่กับด่านนี้นะ และด่านนี้ไม่ได้เป็นตัวที่เหมาะสำหรับรถที่เล่นเนินเก่งๆ รถที่จุดอ่อนตรงจุดอ่อนน้อยนะครับ สี่ศูนย์ห้า ยิงได้อะเนี่ย ผมสูงเว้ย สี่ศูนย์ห้า เป็นตัวที่หัวสูงอยู่นะ แล้วก็บางด้วย ป้อม ป้อมมันค่อนข้างจะสูงแล้วก็บาง แต่เมื่อกี้หนึ่งสองศูนย์ spot ได้ดี เอ็ม ที มาทางซ้าย สามสิบ บี โดนไปหนึ่งนัด จะย้ำได้ไหม เอช อี ไม่ได้ เอาไปเลยหนึ่งนัด เราย้ำได้ ไม่โดน เรียบร้อย สามนัด โดนสองนัด ยิง repeat fire ได้ ถือว่าคุ้มค่าอยู่ ตอนนี้เขาแคมป์อยู่ตรงโน้นครับ เราไปเล่น คือตอนนี้ฐานเราฐานเราถือว่าตึงมากอะตอนนี้ เจ จี สองคัน ไอ เอส แปด ฝั่งศัตรู คาเพนเซอร์ อ๋อ Heavy Tank ฝั่งเขาขึ้นไม่ได้นะครับ ขึ้นยาก งั้นเราไปด้านขวาดีกว่า อาจจะโดนยิงสักสามนัด เกือบตาย แต่ก็น่าจะสู้ได้อยู่ เราดันได้อยู่ ตรงนี้ ตรงนี้ดันไม่ได้นะ อีร้อยกับ วี เค จริงๆน่าจะดันได้แต่ดึง ดึงมิดไว้ เล็งรอเลย ยิงไม่โดน เอ่อ เราคงจะดันนะ ตอนนี้น่ะ ถ้าแม็กเต็มอะตายนะ ถ้าไม่เต็ม ถ้าแม็กเต็มเมื่อกี้ครับเพนเซอร์ แล้วก็เพื่อนช่วยยิงอะน่าจะตาย แต่ยิงพลาดนัดแรกอะ โดนไปแล้วสองนัดนะ ถอย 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 ตอนนี้ ไอ เอส แปด สู้กับ Leopard วัน ได้เว้ย ตอนนี้ดันขึ้นยากนะ เพราะว่าเขา เจ จี สองคันเลย เราดันขึ้นยาก เช่นเดียวกันนะ ยกเว้นจะแคป ซึ่ง ยิงไม่โดนอีกแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ยิงเรานะ นี่หลอดแม็กเลยแล้วกัน ต้องใช้เวลาเอมพอสมควรเลยในการยิงให้โดนแบบแค่เนี้ย แล้วเขาก็โผล่น้อยด้วย อันนี้เขาก็ไม่กล้าโผล่นะ อันนี้ต่างคนต่างไม่กล้าโผล่ เรียบร้อย วี เค จะเอา เจ จี ไปหนึ่งคันนะ ยังมี ไอ เอส แปด อยู่ เจ จี Camp สี่ศูนย์ห้า Camp คาร์เพนเซอร์ อยู่ตรงนี้ ถ้าดันราคาคาร์เพนเซอร์ได้ก็ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้มแล้วก็ทำให้ position เราได้เปรียบประมาณหนึ่ง มาเด มาเด คนละนัดปะล่ะ จะลองไหมอะ เอ้า อีร้อยตาย เฮ้ย หืม อย่าหมายลง <laughs> อย่าหมายลองเด็ดขาด ตอนนี้ เจ จี น่าจะดันมาจากทางด้านซ้ายนะครับ ยังไงล่ะ ถ้าเรายิงไม่โดนเราก็อาจจะตายได้นะ ยิงโดนเว้ย เอ้า ไอ เอส แปด ล้างระเบิดเลย จะมาเรามาหล่อยเรา โอเคโหลดแม็กใหม่ ยิง เจ จี ครับ เจ จี เหลือคันเดียวละ เจ จี ไม่ได้หันมาทางนี้ด้วย ไป มูฟ เจ จี ยิงแล้ว โอ้หนึ่งแปดสามไฟไหม้ เอาไม่ เอาไม่ได้ เจ จี ดันหรอ เจ จี แคมป์มาเนี่ย เราเข้าขวา เขาก็ต้องหัน หันมาทางเรานะ เพราะเขาหันมาทางเราก็จะมีจุดอ่อน ห้ามให้เขายิงเลยนะครับ เพราะถ้าเขายิงมาเราตายเลย damage เอ พี เขาจัดจ้านตัวนี้ อืม เยี่ยม เขาเปิดข้างให้ไปดี เอช อี เข้าข้างเลยตายเลย ตูมเดียว ครบ จบในเม็ดเดียวนะ ยิงไปพันเก้าเอง ดึงเยอะไปหน่อย ดึงนานไปไม่ได้ยิงเลย หนึ่งสามยิงไปสี่พัน โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ อ่า สี่ศูนย์ห้า นะครับ FV4005 นะ ก็หมดไปสำหรับคันนี้นะครับ ก็คันนี้ถือว่าเป็นรถถังที่ดี แต่ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่เนาะ เป็นรถถังที่มันค่อนข้างที่จะมีจุดอ่อนที่เยอะนะครับ แล้วก็จุดข้อดีมันก็เยอะเหมือนกันนะ คือมันจุด อ่า จุดข้อเสียมันก็เยอะ ข้อดีมันก็เยอะนะครับ มันก็ถือว่าเป็นรถถังคันหนึ่งที่เกือบ balance นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นรถถังที่สามารถ rapid fire ได้อย่างดีอยู่นะ และยิ่งจะดีกว่านี้ถ้าเกิดว่าใส่อันนี้นะครับ เร่งความเร็วบรรจุกระสุนเนี่ย คุณจะสามารถยิงได้เร็วมากขึ้น สามารถทำลายศัตรูได้เร็วมากขึ้นนะครับ แต่ก็มันก็มีความเสี่ยงอยู่ที่ว่าจะโดน เอช อี สวนกลับมานะครับ ตรง ตรงป้อมมันนะ ซึ่งก็คือป้อมมันหนาแค่หลัก หลักหน่วยหลักสิบเองอะ ก็คือมันโดนยิงเข้าง่ายนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายด้วยนะ ซึ่งมันแบบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ที่จะไปดวลกับพวกที่มีปืน ปืนตั้งแต่ร้อย ร้อยยี่สิบมิลลิเมตรขึ้นไปก็ไม่ ก็ไม่น่าเสี่ยงด้วยนะครับ แม้ว่าจะใส่กัน เอช อี นะ เนื่องจากว่าป้อมมันบางเนาะ ก็คือคันนี้อาจจะเล่นเนินไม่ได้ อาจจะต้องแคมป์อย่างดีเลยนะครับ ไม่อาจจะแบบถ้าเกิดว่าจะดวลจริงๆ เท่าที่ดูก็จากที่เล่นๆมาเนี่ย ก็น่าจะเป็นตอนที่แบบเรายิงฟรีได้เท่านั้นนะ ยิ่ง ยิ่งเรายิงฟรีได้มากเท่าไหร่เนี่ย เราจะแบบสบายมากนะครับ มันเป็นคันที่สามารถทำ damage ได้เยอะมากๆนะ ถ้าได้ดูที่ปืนนะ ถ้าสามารถทำได้เนี่ย หนึ่งนาทีเนี่ยได้ สามพันห้าร้อย ซึ่งถือว่าก็ได้รถถังเกือบสองคันภายในหนึ่งนาทีนะ ซึ่งถือว่ามันโอเคมากเลยนะครับ นะ โอเค ก็สำหรับ อ่า FV4005 ก็พอไว้เท่านี้นะครับ ก็สำหรับคลิปถัดไปจะเป็นอะไรก็ติดตามชมกันไว้ได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็มี มีเพจ Facebook ไว้สตรีม แล้วก็มี YouTube ไว้สำหรับการลงคลิปปกตินะครับ ก็จะมีคลิปอื่นเสริมเข้ามาด้วยนะครับ แทรกตามมันต่างๆนะครับ โอเค ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Penetration. Enemy armor is damaged. The commander's injured. The gunner's injured. We're trying to cover for him.